7 เรื่องเล่าสยองขวัญในโรงเรียนญี่ปุ่นเรื่องผีสุดหลอนในวัยเด็ก เรื่องเล่าตำนานเมืองดังๆในญี่ปุ่นนี่จะว่าไปก็มีอยู่มากมายหลายร้อยเรื่องเลย แต่ที่พวกเราดูจะคุ้นเคยกันมากที่สุดน่าจะเป็น 7 เรื่องสยองขวัญในโรงเรียนญี่ปุ่นนั่นเอง อ่านการ์ตูนแนวแนวรั้วโรงเรียนทีไรก็จะเห็นประจำเลย น่าจะเป็นเพราะโรงเรียนที่เราเห็นว่าครื้นเครงสุดๆ ในยามกลางวันนั้นพอตกกลางคืนจะกลายเป็นที่ลึกลับน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว ครั้งนี้จะมาเล่าให้คุณฟังทีละเรื่อง รับรองสยองจนต้องขนหัวลุกแน่นอน 1. ฮานาโกะซังในห้องน้ำ ผีในโรงเรียนที่ไหนก็ไม่น่ากลัวเท่าผีในห้องน้ำจริงๆ เพราะทั้งมืด ทั้งแคบขนาดนี้ถ้ามีอะไรน่ากลัวโผล่มาคงต้องช็อกแน่ๆ และเรื่องเล่าที่เลื่องลือมากที่สุดก็ต้องเป็น ผีฮานาโกะซังนั่นเองตามความเชื่อนั้นเล่ากันว่าหากเคาะประตูห้องน้ำที่ชั้น 3 เคาะ3ครั้งแล้วถามว่าฮานาโกะซังอยู่ไหม หากมีเสียงตอบว่าอยู่ที่นี่ประตูก็จะเปิดออก และมีเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงสีแดงลากตัวเราไป สถานที่จะพบเจอได้ต้องเป็นห้องน้ำเด็กผู้หญิงเวลาหลังเลิกเรียน ส่วนสาเหตุที่เธอกลายเป็นผีเฝ้าห้องน้ำนั้น เชื่อว่าเธอเป็นเด็กที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลก ขณะที่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิด เธอรีบหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำ ผลก็คือถูกเปลวเพลิงจากระเบิดครอกตายทั้งเป็นนั่นเอง 2. บันได 13 ขั้น โดยปกติแล้วโรงเรียนที่ญี่ปุ่นจะมีบันไดต่อชั้นสูงสุดไม่เกิน 12 ขั้น ปัจจุบันไม่แน่ใจว่ายังเท่านี้อยู่ไหม แต่ขั้นที่ 13 นั้นจะปรากฏออกมาอย่างลึกลับในยามค่ำคืน และถ้าใครบังเอิญซวยเดินไปเหยียบบันไดขั้นที่ 13 นี้เข้าก็จะถูกวิญญาณร้ายทำให้ตายทันที เลยทำให้นักเรียนญี่ปุ่น ในยุคนั้น กลัวว่าจะไปเหยียบบันไดขั้นนี้กันมาก จนบางครั้งก็ขึ้นลงบันไดจะต้องนับขั้นทุกที ส่วนสาเหตุของบันไดขั้นที่ 13 นี้นั้นเล่ากันว่ามีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากบันได เด็กคนนั้นเลยกลายเป็นวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในบันไดขั้นที่ 13 3. หุ่นกายวิภาคห้องวิทยาศาสตร์ หุ่นโชว์ที่เราเอาไว้ใช้เรียนเรื่องอวัยวะภายในของมนุษย์ โรงเรียนไทยน่าจะใช้เป็นรูปภาพแทน ลำพังแค่ตอนกลางวันก็น่ากลัวแล้ว พอตกกลางคืนยังมักจะมีคนเห็นว่ามันขยับตัวได้อีกต่างหาก และถ้ามันเจอใครเข้าหลักก็จะวิ่งไล่ตามอย่างไม่ลดละ เพื่อที่จะชิงเอาชีวิตของมนุษย์คนนั้นมา เพราะมันเองก็อยากเป็นคนจริงๆเหมือนกัน มักมีคนเล่าเพิ่มเติมว่าบริเวณหัวใจของหุ่นจำลองนั้นจะพบว่าหัวใจมันเต้นอยู่ด้วย 4. เสียงเปียโนจากห้องดนตรี เสียงเปียโนอันแสนไพเราะที่แว่วออกมาจากห้อง ถ้าได้บรรเลงจากฝีมือของนักดนตรีคงทำให้เพลินดี แต่พอเปิดเข้าไปจริงๆกลับไม่มีคนอยู่ซะอย่างนั้นเล่นเอาหลอนสุดๆไปเลย เล่ากันว่านั่นเป็นวิญญาณของครูสอนดนตรีที่ตายแล้ว แต่ยังคงวนเวียนสิงสถิตอยู่กับห้องดนตรีนั่นเอง 5. รูปปั้นหินนิโนมิยะคินจิโร่ 7 เรื่องเล่าลึกลับในโรงเรียนญี่ปุ่นนั้น บางเรื่องอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่สำหรับเรื่องรูปปั้นหินนิโนมิยะนั้น เชื่อว่ามีอยู่เกือบครบทุกโรงเรียนแน่นอน นิโนมิยะคินจิโร่ นั้นได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของการศึกษาญี่ปุ่น เพราะสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่นั้น ภาพที่ทุกๆ คนจะเห็นจนชินตาก็คือเด็กชายที่กำลังตั้งใจทำงาน แบกฟืนไว้บนหลังพร้อมกับอ่านหนังสือเรียนไปด้วย นั่นคือแบบอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จจนได้รับการยกย่อง แต่พอตกกลางคืนใครจะไปคิดว่ารูปปั้นหินนี้จะมีชีวิตขึ้นมา และวิ่งเล่นไปรอบๆโรงเรียน เพราะสมัยมีชีวิตอยู่เขาไม่มีโอกาสได้เล่นเหมือนเด็กคนอื่นๆมากนัก กระทั่งพระอาทิตย์ขึ้นก็จะกลับมาอยู่ที่แท่นดังเดิม นับว่าเป็นหนึ่งในเรื่องลึกลับที่สบายๆ ไม่สยองขวัญมากนัก 6. กระจกห้องน้ำเวลากลางคืน หลายๆโรงเรียนในญี่ปุ่นจะมีเรื่องเล่าว่า ถ้ามองกระจกห้องน้ำเวลากลางคืนใบหน้าของเราจะเปลี่ยนไป หรืออาจจะมีวิญญาณปรากฏบนกระจกยืนอยู่ข้างกายคุณ บ้างก็ว่าจะเห็นภาพใบหน้าสุดท้ายของชีวิตคุณก็มี บ้างก็ว่าจะเห็นภาพของเนื้อคู่และอื่นๆ เรื่องเล่าอาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่โรงเรียน แต่นี่ก็ทำให้หลายๆ คนไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำคนเดียวไปเลย 7. เสียงลูกบาสในโรงยิม เรื่องลึกลับเรื่องนี้เป็นฝันร้ายของนักเรียนที่เป็นเวรต้องเก็บอุปกรณ์กีฬาจริงๆ เพราะบางครั้งที่เห็นคนยังเตะบอลหรือเล่นบาสที่โรงยิมอยู่คนเดียวจนผิดสังเกต พอลองสังเกตดูดีๆ จะพบว่าที่เล่นอยู่ไม่ใช่ลูกบอลแต่เป็นหัวของเขาเองต่างหาก 7 เรื่องลึกลับในโรงเรียนญี่ปุ่น 7 เรื่องที่เล่ามาข้างต้นนี้เป็นเรื่องที่นิยมเล่ากันมากที่สุด ทั้งนี้ก็อาจมีบางเรื่องที่แตกต่างกันไปบ้างตามแต่ละพื้นที่ แต่เรื่องดังๆจะยังเหมือนเดิม เช่นผีฮานาโกซังบันไดขั้นที่ 13 หรือหุ่นวิชากายวิภาคเป็นต้นก็นับเป็นเรื่องน่าสนใจที่เด็กๆ ญี่ปุ่นยังคงเล่าต่อๆกันมารุ่นต่อรุ่น หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่แต่งไว้หลอกเด็กเพื่อจะได้รับกลับบ้านก็เป็นได้ ถึงยังไงก็น่ากลัวอยู่ดีละนะ